อ่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนี
หน่อย
ปี
ชาแน
นะครับท่าน
ก่อนนี่สิบ
ลนะคะเดี๋ยว
ผู้ชม
หกเมษาผมให้
อาจารย์จะ
เตรียม
ปล่อย
เข้าสาม
จด
นอ
ตัวตรง
นะครับ
ยนะคะ
เด้อนะครับพี่น้อง
ประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่
ปีปีหกหกผม
วันที่แปดกุมภาแปดกุมภาสองพันห้าร้อย
อันปีของเกียร์เนี่ยตอนที่หกเมษาผมให้ถือสามตัวนะครับแล้วผมให้เก้าศูนย์หกผมจำได้เลยผมถือสามล้านนะผมยังจำได้เลยนะครับแต่มันบ่ได้ติดต่อแล้วมันก็มาหลุดหลุดมาแล้วมันกลับมาติดต่อตอนหนึ่งกรกฎาคมเงาเลยหนึ่งกรกฎาคมผมก็ให้หกศูนย์ห้าก็สามตัวนะครับลูกศิษย์ถือที่สองล้านมางวดนั้น
หกสิบเจ็ดจ้ะฟังหน่อยนะคะฟังนอยนะคะ
ฮานอยวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อืม
อ๋อที่ผมเมษาป่ะครับครับ
เตรียมจดนะครับ
อ่าห้าน้อยเด้อขันไทยเหรียญนะครับน้อยนี่รูดเจ็ดนะครับ
นอยรูดเจ็ด
รูดเจ็ดครับ
เจ็ดสี่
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 เจ็ดหนึ่ง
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 หนึ่งสี่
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 แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สามตัวมีเจ็ดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่สอง
สามตัวมีเจ็ดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองสามตัวครับ
เนี่ยครับยัง บ่ทันหรอกผมกับบ่ทันนี่กัน
<laughs> พูดใหม่อาจารย์นะคะ
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสองแม่นครับเจ็ดสี่หนึ่งครับเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสอง
ท่านบอกผมก็บอกไว้หมดเนาะ
<laughs>
แต่พอท่านก็ยังมาถ่ายรูปเอา
ต่อไปมันไปเลย
เดี๋ยวนะครับเริ่ม
ไม่ทันก็กดฟังใหม่เด้อ
เล่า มืออื่นครับเล่าเนี่ยเอาหวยให้ไปซื้อมันเหลือหกสองอยู่เอ้ยแม่น
อืม
อืม
เออมันเหลือหกสองอยู่นะครับ สามตัวผมก็จะซื้อมือนี่ผมจะซื้อที่สองหกกับหกสองแปดผมอยากซื้อตัวนี้นะ
อืม
ลาว
ผมคือแบบผมยามได้ป่ะนี่
ลาวนี่นำชุดเต็มของอาจารย์
อาจารย์จะเอาไทยไปเล่นลาวพรุ่งนี้เนาะ
ทายโค้ยผมว่าอีเด้นี่ถือจักร้อยหนึ่ง
ไปซื้อนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ
ค่ากี่ทีพี่น้องเอ้ยขันโอนพันหนึ่งก็ได้เก้าแสนแล้วเออบ่ได้ซ้ำ
<laughs> รู้งาน น้อยค่ะน้อยค่ะน้อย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 
ค่ากี่ที มันไปน้ำแปดหลายโหดนะเงินกันเลย
มีคนขอลาวพรุ่งนี้ไปเลยเนาะ
ฝากไว้ผู้ใดเหมือนหลายแน่เมื่อกี้ครับมวนกี้หรือว่าเขาอั้นบ่
ใครเล่นน้อยคะใครเล่นน้อย
โอ้ ผมก็คือคันมันดังอ่ะเขาบ่ต้องเล่นหลายคันมันดังคักๆจังซี่ไหนเขาถอยซะมันคล้ายๆศูนย์ล่ะผมเข้ามาแปดงวดงวดที่เก่านี่คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม เร็วมาก
มันกระดังนี่ผมก็มั่นใจครับเรียบร้อยเข้าป้าเข้าดงมันมีหอดศูนย์นะครับ
หน่อยจะหน่อย
งวดนี้ก็แปดมันกระดังดังครับ คันงวดไหนบ่ดังอ่ะเล่นโลดนะครับงวดไหนมันดังก็ต้องถอยธรรมดาครับเพราะว่าเลขมัน
พี่
ผมโมโหดอกว่ามันเกิดอย่างขึ้นมันบ่มี
ก็ก็ก็ถ่ายรูปไปเนี่ย
ถ่ายแล้วครับ
แปดตั้ง
ไปกดกดถ่ายฉันนะ
ตั้งแต่รางวัลที่
อ๋อ
อ่าสามตัว
ข้างล่าง
ตรงไหน
หน้าสาม
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ตัวหลังนะครับเนาะเขาลืมบอกใจ
ข้างล่าง โอเค โอเค <laughs> ขอบคุณ
นะเดี๋ยวนะ
กดผิดที่
กระจกกระจก อ่ะโชว์ไปเลยเด้อหน่อยเด้อใครจะเล่นก็เอาไปเล่นเนาะ หน่อยปกติออกเท่าไหร่หกโมงครึ่งเหรอเอ้ยสี่โมงครึ่งนะ
อ่ะต้อง
หรือไง
ย้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไหวปูแล้วเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นหน้าอาจารย์น๊อตตี้แอดเพื่อนไปหาไปขายหวยไปปักเว็บพนันไปแจกวันเกิดนั่นคือของปลอมนะครับเนาะอย่าไปหลงเชื่อ ส่วนความฝันอาจารย์อาจารย์ฝันว่าอาจารย์เที่ยวซาเล้งไปเติมน้ำมันแล้วก็งูนี่อ้อมเต็มเลยมีแต่งูหน่อย
ครับเริ่ม ความฝันอาจารย์นอตตี้นะครับ
นะครับบักหลายตัวเลยนะครับเนาะซาเล้งกับสามล้อเนาะงูกันยังกับไปเตียวเต็มเลยน่าจะโชคมากแล้วล่ะ
อืม งูน้อย
เจ็ดบ่ครับงูหน่อย
ขับซาเล้งงูน้อยเต็ม เจ็ดเจ็ดหมด
งูก็เต็มเลยน่ะล่ะความฝัน
<laughs> งูน้อยเป็นเจ็ดอ่ะ ขอดูใหม่ครับหน่อย
ใช่ป่ะครับ
คุณยายตีกันนะคุณยาย
เลขรถซาเล้งวันนั้นใครไปดูเลขรถซาเล้งเราอะไร
ยกนิ้วสอง
ไหนคุณยายคุณยายคนไหน
ฮะ
ขอบคุณมาก
นี่
เก้า
นะครับคุณ
ยายยกนิ้ว
สามหก
แตงไทยครับ
สองนิ้ว
เลขรถซาเล้งเก้าสามหกครับพี่น้องงานเอาอีกแล้วเขาเลขจะของอีกแล้ว
ใช่ไหม <laughs>
เหมือนหลายอีกแล้วละหอยงวดนี้
คุณยายตีความฝันนะ
ไป
อ๋อ
มียกสองขึ้นมา
ล่างมือแปดให้ได้เด้อพี่น้อง
อ๋อ เอาละเอาละดูคุณยายตีความฝันอาจารย์น็อต
วันนี้การขอพรนะครับเนาะกับผู้องค์ดำนะนะครับเวลาขอกับบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่บักขามเล่าคือสิว่าอยากกระบนนะว่าได้นี่ก็เปลี่ยนเป็นข้าวหลามเป็นหยังไปซะนะครับเนาะ
อ้าว แกไม่ได้ตีเหรอแกเขียนหน่อย
เพราะว่าลูกศิษย์สารคามเป็นมาล่าสุดนะเพิ่นเอาข้าวหลาม
หรือแกตีเลข
ตีเลขด้วยหรือเปล่าแกยกนิ้วสองสอง
มาถวายสามสิบ
อ๋อผม
สองเลย
เออได้ได้
ถ่ายจากคุณรัชนีแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเอฟ
เข้าบริเบิร์ดเกิดเลยได้บัดนี้นะครับ
ซี เลย
ก็คือยังว่าแก๊งโบแดงวันนี้ทำไมเห็นเหมือนแก๊งโบแดงมา
ฮานอยรีบเก็บนะครับ
สีเขียววันนี้มีแต่สีเขียว
โบเขียวครับโบเขียว
เหรอเพิ่นอยู่ไหน
โบเขียว
มีเจ็ดสี่เจ็ด
โบเขียวอยู่นี่ครับ
แก๊งใหม่
หนึ่ง หนึ่งสี่
โบเขียวบ่
เจ็ดสอง
โบเขียวเอาเต่าตัวใหญ่มาได้จ้ะ
เอาโบแดงก็มีโบเขียวก็มี
แล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองครับ
โบเขียวเหนียวซับ
พกพกเต่าตัวใหญ่ๆมาด้วยเลย
อ่ะ มีไผถามอย่างบ่เนาะครับบัดที่นี่
ฮานอยนะครับฮานอยพูดเจ็ด
ขึ้นนะขึ้นนะ
เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง
มันดังโพด
บ่มีไผถามอย่างก็สิว่าบ่ายปูเนาะนะครับเนาะ
หนึ่งสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่ง
นะครับเนาะ แล้วก็แห่กันโอ้ยเมื่อยครับเรามองจอรถมองหยังก็บ่มีตะกี้นะครับ เอาปูเอ้ยก็อยากเมื่อยอีกอยู่เด้องวดหน้าเด้อเอา อยากคือมือแห่แม่คนเป็นหมื่นนะครับอยากจังสั้นล่ะนะครับมือแห่นี่ก็น้ำตาไหลดีใจอยู่คนหลายครับถามไปก็มีคนละแสนคนละแสนคนละแสนเลยงวดมือแห่น่ะ
ขอให้ถูกนะครับคุณแตงไทยครับคุณคมสันสวัสดีนะครับ
งวดนี้ก็ กูลังคนเพิ่นบ่เหมือนหลายย้อนว่าเจ้ามือเขาบ่ขาย เออนะครับ หกเขาก็บ่น่าอั้นหรอกมั้งงวดนี้เนาะ บ่น่าอั้นดอก อย่าอั้นเด้อสาธุนะครับ
น่าจะไม่เหลือ
บ่อั้นเขาก็สำบายนะหกหกสามหกแปดสามแปดหกสองเนาะ ตีคู่ก็เอาเหมือนก่อนเด้ออย่าเพิ่งตัดออกนะครับเนาะ งวดก่อนนี่มันอั้นตั้งแต่แปดศูนย์หมดเนาะเอองวดนี้มันบ่บ่น่าจะอั้นตัวรูดแล้วล่ะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ
อ่ะไหว้ปู่เด้อจ้ะไหว้ปู่
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคุณแตงไทยขอบคุณมากๆนะครับผมก็ไม่ทราบว่ากี่บาทนะครับ
ครับพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เนอะกายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
บูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
บูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
อุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเช
บูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจาจิตตัง
ตัง อาหังวันทา
อะหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
บูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
โยนาคะ
ปิญโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกคือน้ำสกุลบ้านเลขที่พอพอขอเห็นเงาๆจักหน่อย
ข้าพเจ้านางรัชนีชะนันไพศาลอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
นะครับก็ก็บ่ค่อยไปถือสาดอกจะได้แต่โกดบล็อกไปนะครับผมก็แปลกใจอันนึงซุ่มมามักนี่เบิ่งผมทุกคลิปเขามาด่าผมทุกคลิปนั่นแหละเขาเอิ้น เอฟ ซี ตัวยงนะเด้ เปิดขึ้นเห็นเบิ่งเลยมันด่าเลย ด่าเราทุกมือนี่แหละเอาขันด่าละรวยกัน
อ่ะสรุปคือคุณแม่ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ติดตามช่องอยู่ด้วยครับเลยผมแบบติดตามช่อง
ทำนายความฝันเนาะ จ้ะขอบคุณค่ะ
อยู่อุดร
<laughs> อยู่ดอน
ครับ
จ้ะ
แหมเหมาผมมาแล้วมัน
เบิ่งอยู่
ขอบคุณจ้ะ คุณแม่ไม่ได้ตีหวยเนาะตีตัวเลขเนาะรู้สึกว่าจะเอากระดาษกระดาษปากกาเมื่อกี้มาจดหน่อย <laughs> ทีแรกคิดว่าจะตี อะไรนะความฝันของอาจารย์น็อต
ขอบคุณหลายๆครับนี่ล่ะ นะมะหัวที่นั่ง
อ่ะ
เอาได้กำไรไปพอเก็บไปเก็บเอาเลยนะ
ตอนนี้ก็กำลังเบิกเนตรอยู่เนาะเบิกเนตรคนไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าเมื่อวาน แต่ว่าก็เป็นร้อยชีวิตแหละเนาะ
มันจะมีเด็กนะเปิดอยู่ได้ครับเด้อคนเด็กเลยเด้อ นะมะหัวที่นั่ง โอ้ได้กำไรไปแต่ละคน
ให้กล้องผมถ่ายบ่หรือว่าจังได โทรศัพท์นี่ให้เขาจะมีคนไทยให้อยู่
กำไรเพิ่งชนะจนนะครับเนาะ
จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายให้อยู่ เขาจะยื่นกล้องให้
น้องก็ยังว่าให้กำลังใจอยู่นะครับ นะมะ
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้า
โอ้วันนี้มงคลผมเจ็บคอเลยเห็นไหม